นี่คำใหญ่ๆเลย มาลุย อืม อืมจุดลูกโดดพร้อม สวัสดีครับ ผมเปรมธนทรัพย์ Channel มื้อนี้สิพามากิน นี่ครับ อุหน่อไม้ อุหมอ อุหน่อไม้เห็นบ่ อุหน่อไม้เฮา โอ้เดี๋ยวกล้องเขาบังกล้องเขาบังครับ นี่อุหน่อไม้เฮา กับผักแก้ว แล้วก็มี ซุปบักเขือ พี่น้องเห็นบ่ครับ <coughs> นี่ซุปบักเขือเฮา ซุปบักเขือปลาแดกบอง มื้อนี้กินกับข้าวอาหารพื้นบ้าน เบื่ออาหารไทยแล้ว นี่กองเขาเฮา มาทานแบบเก่าแบบเก่าพี่น้อง ผักแก้วเฮาก็สิมี บักแตงกวาบักเขือ แล้วก็ไอ้ลูกน้ำ เห็นบ่ลูกน้ำเนาะลวกนิดๆหน่อยๆแล้วก็ดอกแค แล้วก็ผักขมครับบักเขือลวกมา เรามาลุยกัน เรามาลุยกัน เหมือนเดิมเหมือนเดิมกล่องข้าวเรา เมนูแบบไทยบ้านไทยบ้านพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บน้ำกัน แซ่บแซ่บน้ำกันมาซิมมันก่อนเลย เห็นบ่ไอ้แก้วแก้ว อืมโอเค มาลุย <coughs> อุหน่อไม้อุหน่อไม้ อุหมอนะ คันมกเพิ่นสิใส่อัน ใบตองกันบ่แต่ว่าผมอุอุหมอ เพิ่นใส่ถุงขาย <laughs> คิดว่าอุหมอนะครับพี่น้อง <laughs> เอ้า อืม สุดยอด แซ่บเลย อุหมอใส่อัน หมูสามชั้น อืม อาหารไทยบ้านเฮา บ่มีแต่ ซุปมะเขือเด้อมีปลาแดกบองพร้อมเหมือนเดิมปลาร้าสับ ภาษาบ้านเฮาก็เอิ้นปลาแดกบองกันล่ะ แซ่บ โห อื้อหือ สุดยอด ผักลวกเฮา เห็นบ่ เนาะ ลองซุปมะเขือพี่น้อง แซ่บครับ อืม ผักขม แม่นบ่ ผักขมเนาะ <laughs> อืม อาหารไทยบ้านนี่ สุดยอดที่สุดแล้วผมว่า อืม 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 คุยคำยังไงเหรอครับ คุยเข้าไปคุยเข้าไป อื้อหือ ไผบ่ทันกินข้าวมาเด้อครับ แซ่บๆนำกัน โอ้ผักลวกก็แซ่บ อืม คุยเข้าไปกับหมกหน่อไม้ หมกหม้อ <laughs> อืม ฟิน อืม อืม อื้อหือ แจ๋วแจ๋ว อันนี้เพิ่นลวกมาให้ อืมหวาน หวานหวานหวาน บ่ได้ใส่ดอกช้อนพระราชวัง <laughs> นี่ ว้าว ว้าวว้าวว้าว ลุย อืม อืม ลูกโดดปังง่ายเลยพี่น้อง <coughs> เห็นลูกโดดปะครับ นี่ลูกโดดลูกโดดเฮา ลูกโดด อื้อหือ มา ปลาแดกบองปลาแดกบองผสมกับซุปมะเขือเลยด้วยครับ <laughs> อืมอืมอืม อืม ซุปมะเขือแซ่บ นี่ก็โอเคเลยรสชาติ ลุงกับป้าหน้าบริษัทแถวๆใกล้กันเนี่ยเพิ่นขาย คนบ้านเฮา เพิ่นขายบ่แพงครับ ถุงละเท่าใด ยี่สิบบาทสามสิบบาท <laughs> ประมาณนี้ อืม สุดยอดครับพี่น้อง มะเขือ อยากกินมาโดนแล้วเมนูนี่ หาซื้อบ่พอ อืม อุ้ย เหี่ยพร้อม โอ้กินไปเยอะแล้ว เนี่ย แซ่บหลาย ดูดนิ้วดูดมือ นั่นผมว่า เหมือนจะไม่พออีกแล้ว <laughs> ดูดนิ้วดูดมือแซ่บหลายนั่น อืม มาครับ ลุยกันต่อ อืม อืม อืมขมดอกแก้ โค่นมันผมไม่ได้ดึงออก นี่ สดโลดพี่น้อง เห็นไหมครับซุปบะเขือบ้านเฮา มันคือบ่โฟกัสล่ะ อืมโฟกัสบ่ น่านบ่โฟกัส อืม อืม สุดยอดเลย อาหารไทยบ้าน คิด คิดก่อนว่าเมนูต่อไปสิกินหยังเด้อ <laughs> คิดบ่ออกครับพี่น้อง นี่คำใหญ่ๆเลย มาลุย อืม อืมจุดลูกโดดพร้อม ครับ เอาละ โอเคครับพี่น้อง โอเคครับ แต่อิ่มแล้ว <laughs> จะได้กับฝากพ่อทำนี่แหละ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เปรมธนศัพท์ Channel ด้วยครับ อิ่มแล้วพี่น้อง มึงเหลือ เหลืออยู่เด้ อืม อันนี้ก็เหลือแต่ผักเบิดละ โอเคไปแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยไปแล้วครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย